สวัสดีค่ะ Topsibian เคยไหมคะที่บางครั้งของในบ้านก็อยู่ผิดที่ผิดทาง ซึ่งคนที่นำมาวางไว้ก็คงไม่พ้นคนในครอบครัว แต่ถ้าเป็นนอกบ้าน บางทีก็ชวนสงสัยซะเหลือเกิน ว่าใครกันนะ ช่างเอาของใหญ่ๆมาวางไว้ในสถานที่เหล่านี้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ที่ของมันเลยด้วยซ้ำ ส่วนจะเป็นฝีมือใคร ใช้พลังลึกลับหรือไม่ ไปหาคำตอบกันค่ะ สุสานกลางถนน ที่กลางถนน East County สี่ร้อย South ในรัฐอินเดียนา มีกองดินเล็กๆแทรกออกมาจากยางมะตอยของถนนเป็นแนวทางยาวพอสมควร มองเผินๆก็อาจจะนึกว่าเป็นเกาะกลางถนนเฉยๆ แต่เธอรู้แล้วจะหนาว เพราะเนินนั้นคือสุสานค่ะ ซึ่งความจริงแล้วบริเวณนี้มันเคยเป็นสุสานรวมมาก่อน และคนที่อยู่ใต้นั้นก็คือหญิงสาวนางหนึ่งชื่อแนนซี่บาร์เนตที่เสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี ทางครอบครัวจึงนำร่างไปฝังบนยอดเขา พอโครงการสร้างถนนเกิดขึ้นมา และเส้นทางที่วางไว้จะต้องตัดผ่านตรงนี้พอดี ทำให้ศพที่ถูกฝังมาก่อนต้องถูกย้ายไป แต่ลูกชายของแนนซี่ปฏิเสธที่จะย้ายสุสานของแม่ ในขณะที่ฝั่งคนสร้างเองก็ไม่แคร์สื่อ โดยเหลือส่วนที่เป็นสุสานไว้กลางถนนตั้งแต่นั้นมา เป็นอันว่า win-win กันทั้งคู่ค่ะ ฉลามในสระน้ำสนามกอล์ฟ ในสนามกอล์ฟ หลุมทรายและสระน้ำนับเป็นพื้นที่ที่ท้าทายสำหรับนักกอล์ฟ แต่ถ้าเป็นคาบูกอล์ฟคลับในบริสเบน คงน่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกหลายเท่าตัว โดยเฉพาะใต้สระน้ำช่วงหลุมที่ สิบสี่ เพราะมีฉลามอาศัยอยู่ถึง หก ตัว ย้ำ หก ตัว ส่วนการมีอยู่ของอสูรร้ายเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพราะเจ้าของเขาอยากจะท้าทายฝีมือใครตั้งแต่แรก แต่เป็นผลพลอยได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมรัฐควีนสแลนด์ในช่วงปี สองพันสิบ ที่พัดเอาพวกมันขึ้นฝั่งมาด้วย พอน้ำลดลง กลายเป็นว่าเจ้าฉลามที่ตามน้ำมาดันเกยตื้นอยู่ในเมือง และมาเจริญเติบโตออกลูกหลานในสระน้ำแห่งนี้ไป ที่พีคสุดคือ ผู้คนชอบกันมากขนาดเข้ามาใช้บริการ จัดงานสำคัญต่างๆกันมากมาย เรียกได้ว่าปังไม่ไหวพอได้ฉลามมาดึงดูดเลยจริงๆนะเนี่ย บ่อปลาในห้างร้าง ห้างสุดเก๋ในยุค เก้าสิบ ของย่านบางลำพู คงต้องยกให้กับห้าง New World โดยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือลิฟต์แก้วที่สมัยนั้นหาได้ยากมาก แต่สุดท้ายก็ต้องโดนสั่งรื้อถอนอาคาร เนื่องจากเจ้าของกิจการได้ต่อเติมห้างเป็น สิบเอ็ด ชั้นโดยไม่ได้รับอนุญาต และในระหว่างการรื้อถอนอาคารก็เกิดถล่ม ทำให้ต้องปิดอย่างถาวร กาลเวลาผ่านไป ตึกร้างที่ไร้ซึ่งหลังคาได้เก็บน้ำฝนที่ตกลงมาและขังอยู่ในตัวอาคาร ปัญหาใหญ่ที่ตามมาก็คือยุงลาย ชาวบ้านจึงหาทางออกด้วยการนำปลาหลายๆชนิดมาปล่อย เพื่อให้มันกินลูกน้ำ แต่กลายเป็นว่าปลาเหล่านั้นได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วจนเต็มห้าง จึงทำให้ที่นี่มีชื่อเล่นใหม่ว่าวังมัจฉา น่าเสียดายที่พวกมันถูกย้ายออกไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และสูบน้ำออกจากพื้นที่ทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่มาเยี่ยมชม ทำให้บ่อปลากลางกรุงจึงต้องปิดตำนานไป เหรียญทองโอลิมปิกในถังขยะ สำหรับนักกีฬาเหรียญทองคือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ หากมันหายไปนี่แทบจะร้องไห้ แต่น่าแปลก แทนที่มันจะถูกไปตั้งโชว์ที่ไหนสักแห่ง กลับไปอยู่ในกองขยะแทนซะนี่ และผู้โชคดีที่ไปเจอคนนั้นก็คือโคอี้สมิธ ในระหว่างที่เธอเดินเล่นอยู่กับคุณพ่อนั่นเอง พอสืบที่มาของเหรียญพบว่าโจจาโคบี้ อดีตนักพายเรือแคนูชาวอเมริกันเป็นเจ้าของเหรียญตัวจริง โดยก่อนหน้านั้น เขาได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก ว่า มีคนพังรถเขาเพื่อขโมยของ และเหรียญทองจากการแข่งขันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คือหนึ่งในสิ่งที่ถูกขโมยไป หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ผู้เก็บได้อย่างโคอี้จึงตัดสินใจคืนเหรียญนี้ให้เขา ทำเอาเจ้าของตัวจริงซาบซึ้งหนักมาก ถึงขนาดไปเยี่ยมถึงที่โรงเรียน และเล่าความดีของเธอให้เพื่อนๆฟังด้วย นี่สินะผลของการทำความดี เราเลยได้สิ่งดีๆเป็นการตอบแทนไงล่ะ แท่งเหล็กปริศนากลางทะเลทราย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ ทางการรัฐยูทาห์ได้ประกาศว่าพวกเขาพบแท่งเหล็กปริซึมสามเหลี่ยมปริศนา ความสูงประมาณ สาม เมตร ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทะเลทราย หลังจากภาพและวิดีโอของผู้ค้นพบเผยแพร่ออกไป ผู้คนก็มองกันไปต่างๆนานาว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ และบางคนยังเชื่อด้วยว่าแท่งเหล็กเหล่านี้เป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวด้วย ไม่เพียงแค่ในยูทาห์เท่านั้น เหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันนี้ได้เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ทั้งในโรมาเนีย โมร็อกโก หลายที่ในยุโรปไปจนถึงอเมริกา แต่ประเด็นสำคัญคือใครเป็นคนเอามาวาง เพราะจากข้อมูลบน Google Earth แสดงให้เห็นว่าเจ้าแท่งเหล็กนี้ปรากฏขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันสิบหก แล้ว น่าเสียดายที่หลังจากเรื่องนี้ถูกประกาศได้เพียง สิบ วัน มันก็ถูกถอดและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย โอ้โห ลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ ถ้าใครรู้ความจริงแล้วอย่าลืมมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ ฟันฉลามเมกาโลดอนฝังอยู่ใต้โคลน เซาท์แคโรไลนา ถือเป็นสวรรค์ของนักล่าฟอสซิลมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เช่นกันสำหรับคู่รักเจสซี่และไซมอน ขณะที่พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่ที่ริมแม่น้ำสโตโน เจสสิก้าก็สะดุดตาเข้ากับบางสิ่งสีเทาดำ มีลักษณะแหลมโผล่ขึ้นมาจากดินโคลน จึงรีบขุดขึ้นมาโดยไม่ลืมถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน เธอมั่นใจว่าโครงสร้างแบบนี้ต้องเป็นฟันของตัวอะไรสักอย่างแน่นอน เพราะมันใหญ่มาก มีความยาวถึง สิบสี่จุดหก เซนติเมตร หรือใหญ่กว่ามือคนเราซะอีก แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตที่มีฟันใหญ่ขนาดนี้ คงไม่พ้นฉลามเมกะโลดอน และอายุของฟันขนาดมหึมาซีนี้ น่าจะอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านปีเลยทีเดียว ถือว่าการไปเดินหาครั้งนี้เป็นแจ็คพอตใหญ่ที่น่าจดจำซะจริงๆ รังผึ้งขนาดใหญ่ใต้เพดานบ้าน การที่ต่อ แตน หรือผึ้งเข้ามาทำรังใกล้บ้านก็ถือว่าไม่แปลกอะไร แต่มันจะชวนผวามาก ถ้าจะมาสร้างแลนด์มาร์คในบ้าน แถมยังขนาดจัมโบ้จุกๆถึง สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร โดยเป็นเหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นกับผู้อาศัยคนหนึ่งในอพาร์ตเมนต์เมืองริชมอนด์ที่เจอผึ้งบินออกจากช่องแอร์อยู่บ่อยครั้ง เลยขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ พอแงะฝ้าบนเพดานในห้องนั่งเล่นออกเท่านั้นแหละ ถึงกับตกใจแรงมาก เนื่องจากในนั้นกลายเป็นอาณาจักรผึ้งขนาดใหญ่ไปแล้ว เจ้าหน้าที่หน่วยงานคนหนึ่งกล่าวว่าเคสนี้ถือว่าแปลกมาก และคาดว่าพวกมันน่าจะเข้ามาจากรูของผนังด้านนอก เมื่อเจอที่เหมาะๆจึงเริ่มสร้างที่อยู่ขึ้นมา นอกจากนี้หากประเมินจากขนาดของรัง ในนั้นน่าจะมีผึ้งอาศัยอยู่ราวๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว และน้ำผึ้งจากรังนี้น่าจะมีมากสุดถึง สี่สิบหก กิโลกรัม จะว่าไปถ้าจะขยายพันธุ์กันขนาดนี้ สงสัยต้องแชร์ค่าห้องกับเจ้าของซะบ้างนะ จะได้แฟร์ๆกัน บทพันธสัญญาใหม่ถูกขายใน eBay หนึ่งในเว็บไซต์ที่มีสารพัดของแปลกให้เลือกสรร หลายคนคงนึกถึง eBay แต่สิ่งที่เคยเจอมาจะดูเบเบไปเลย เมื่อพบว่าในนั้นมีต้นฉบับของพันธสัญญาใหม่ จากคัมภีร์ไบเบิลที่มีอายุราว สองพัน ปีถูกวางขายที่นั่นด้วย โดยมีราคาประมูลเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้น ซึ่งขนาดของต้นฉบับนี้คาดว่าประมาณเท่าบัตรเครดิต ในนั้นมีเนื้อหาภาษากรีกไว้ให้ หก บรรทัด โดยบันทึกลงบนกระดาษปาปิรุส ในช่วงราวๆปี สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ ด้านหนึ่งมีสารของนักบุญยอน ส่วนอีกด้านเป็นของคริสเตียนที่ไม่ทราบชื่อ ผู้ที่ลงขายบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นของสะสมของศาสตราจารย์ด้านคริสตศาสนาของมหาวิทยาลัยชิคาโก ที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเวลาผ่านไป ญาติของเขาก็ได้ค้นพบปาปิรุสชิ้นนี้เข้า เลยนำมาขาย และจัดว่าโชคดีมากที่ผู้ขายยอมหยุดการประมูล เพื่อให้รองศาสตราจารย์คนหนึ่งนำไปศึกษาต่อไป ฟอสซิลอาร์มาดิโลยักษ์ บางครั้งเวลาออกไปทำงานนอกบ้าน วันดีคืนดีก็อาจไปเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เหมือนกัน อย่างครั้งนี้ที่ชาวไร่นายหนึ่งในอาร์เจนตินา ได้พาวัวออกไปกินหญ้าบริเวณริมแม่น้ำ และสะดุดเข้ากับฟอสซิลกระดองของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ขนาดใหญ่เท่ากับรถโฟล์คสวาเกนบีเทิลถึงสี่ตัว หลังจากนักโบราณคดีเข้ามาตรวจสอบ พบว่ามันเป็นฟอสซิลกระดองของกริปโตดอน สัตว์โบราณต้นตระกูลของอาร์มาดิโล ที่มีหน้าตาใกล้เคียงกับตัวกินมด จมูกยาว กรงเล็บแหลมคม และจะขดตัวกลมเป็นลูกบอลได้เมื่อถูกคุกคาม โดยประมาณการเอาไว้ว่าฟอสซิลเหล่านี้อาจมีอายุมากถึง สองหมื่น ปี เป็นตัวโตเต็มวัยสองตัว และอีกสองตัวยังอยู่ในวัยหนุ่ม แต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงได้นอนหันหน้าไปทางเดียวกันทั้งหมด หรือว่าบางทีพวกมันอาจกำลังรอบางสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแน่ เรือดำน้ำโผล่กลางถนน โดยทั่วไปแล้ว เรือดำน้ำก็ควรอยู่ใต้น้ำหรือโผล่ขึ้นมาบ้างเป็นบางโอกาส แต่คงนึกไม่ถึงว่าจู่ๆวันดีคืนดี มันจะโผล่มาอยู่กลางถนนในเมืองกับเขาได้ด้วย ก่อนจะตกใจไปมากกว่านี้ ขอบอกก่อนว่าที่เห็นอยู่ มันคือแคมเปญโฆษณาสุดสร้างสรรค์ของเอเจนซี่อย่าง เอ็ม แอนด์ ซี Sachi Milano โดยเรือดำน้ำถูกติดตั้งขึ้นใกล้กับใจกลางเมือง พร้อมมีการแสดงให้เห็นเหล่ากะลาสีที่ออกจากเรือ และมีคนขับผ่านมาแล้วหัวเสียกับเหตุการณ์ตรงหน้า มาแนวนี้หลายคนคงเริ่มเดาออกแล้วว่าผู้จ้างวานเป็นใคร ใช่ค่ะ บริษัทประกันภัยยุโรปแอสซิสแทนที่ส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงการป้องกันตัวเอง และทรัพย์สินจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหมือนอย่างเหตุการณ์นี้ ซึ่งก็ได้ผลดี ขนาดสร้างความสงสัยและเรียกความสนใจจากชาวเมืองที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ไม่น้อยเลย หน้ากากปริศนาริมตลิ่ง เรื่องราวนี้ถูกแชร์จากประสบการณ์ของผู้ใช้งานเว็บไซต์ Reddit เล่าว่าวันหนึ่งในขณะที่เขาเดินเล่นในป่าซึ่งอยู่ในละแวกบ้าน อยู่ดีๆก็ไปสะดุดตาเข้ากับวัตถุโลหะที่ถูกฝังอยู่ริมตลิ่ง พอสังเกตใกล้ๆ เห็นว่าครึ่งใบหน้าสีเขียวโผล่ออกมาจากโคลน ดูยังไงก็น่าขนลุกเอามากๆ แต่ก็ยังไม่วายขุดออกมาพิจารณาอีกรอบ พบว่ามันน่าจะทำมาจากทองแดง บนหน้าผากมีรอยสลักเอาไว้ รูปร่างบิดเบี้ยวและสึกกร่อน ในขณะที่ส่วนปากมีอมยิ้มน้อยๆ เหมือนจะเยาะเย้ยยังไงชอบกล หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่บนโลกอินเทอร์เน็ต หลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นโบราณวัตถุ และอยากรู้ถึงประวัติของหน้ากากนี้ จนในที่สุดทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์มินเนโซตา ก็ได้ตรวจสอบเจ้าหน้ากากประหลาด และเผยว่ามันเป็นงานที่เพิ่งถูกทำขึ้นมา บางทีอาจจะเป็นโครงงานศิลปะที่ถูกใครบางคนทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะไปพบก็ได้ ป่าบนซากเรืออับปาง ทางใต้ของแม่น้ำพาราแมตตาในทิศตะวันตกของซิดนีย์ เราจะพบกับเรืออับปางสี่ลำถูกทิ้งไว้ แต่ในบรรดาเรือลำเก่าพวกนี้มีอยู่ลำหนึ่งที่โดดเด่นกว่าเพื่อน นั่นคือ เอส เอส Airfield ซึ่งมันไม่แปลกที่จะมาลอยอยู่บนน้ำ แต่จะชวนงงจริงๆ ก็ตรงที่บนนั้นดันมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นอยู่เต็มลำเรือ อย่างกับว่าเป็นป่าลอยน้ำยังไงอย่างนั้น ส่วนอดีตของเรือลำนี้ขอบอกเลยว่าเจ๋งใช่ย่อย ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อใช้ขนส่งถ่านหินในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากใช้งานราว หกสิบ ปี จึงถูกปลดประจำการและส่งมายังอ่าวโฮมบุช ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งค้าขายที่คึกคัก แต่หลังจากนั้นกลายเป็นว่าโดนทิ้งไว้กลางแม่น้ำ และลอยตุบป่องมาเรื่อยๆ ก่อนจะถูกความเขียวชอุ่มของต้นโกงกางปกคลุม และกลายเป็นจุดชมวิวของอ่าวไปโดยปริยาย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ